ครับ สวัสดีครับ นาล้อมอิเล็กทรอนิกส์ครับ สิมาซ่อมทีวี LG ยี่สิบเอ็ด นิ้วครับ อาการ ภาพ ภาพมันหดครับ เดี๋ยว ลองเสียบปลั๊กลองมือครับ ว่ามันจะหดจังได นะครับ อาการภาพมัน หดเข้ามาครับ สันนิษฐานว่า อาจจะเป็นน้ำโยกครับ โยกขาด โยกทั้งหลังมันครับ ตัวขยายภาพทาง ทางเวอร์ครับ มันขาดสีหนึ่งจะมี แกนใจกับแกนเทิง เดี๋ยวเข้าไป ถอด กันนะครับ ครับ หลังจากที่เรา ถอดฝาหลังครับ ครับโยกมัน เราก็ถอดสายซ็อกเก็ตออกครับ ซ็อกเก็ตออก ซ็อกเก็ตออกครับ เอาที่มาโยกออกมาครับ ดึงดึงครับ ดึงกันหน่อย ใส่ นี่ครับ ที่มา ถอดออกครับ วัดขวามันก็ได้ครับ มันมี แดงกับน้ำเงินเป็นเวอร์เป็นห่อ สีส้มกับเหลืองเป็นเวอร์ครับ มันที่ใดพอ วัด ห่อครับ แดงกับน้ำเงินครับ ห่อนี้บ่ให้เกิน เกินหกครับหกโอห์ม ครับได้ สามจุดสอง สามจุดหนึ่งครับ เวอร์นี้ ค่าโอห์มบ่ให้เกิน ยี่สิบครับ สิบห้าสิบหกก็ได้ครับ ไปเกินสิบห้าดิประมาณนี้ครับ ผมว่าบ่วัดมาบ่เคยเกินสิบห้า ยี่สิบโอห์มครับ สันนิษฐานว่ามันสิขาดทาง สีกใดสีกหนึ่งครับ เอาไต่กระเทิงนะครับ เดี๋ยว มาลอง ลอยเบิ่งครับ ถอดแม่เหล็กออก ซ็อกเก็ตออก ดึงครับดึง แม่เหล็กนะครับ วัดเบิ่งว่ามันสิขาดตัวใดตัวเทิงหรือตัวใต้ครับ ตัวข้างในมันสิเป็น เป็นห่อครับข้างนอกเป็นเวอร์ เดี๋ยวมาลอยครับ ลอยเบิ่ง บัดเกี่ยวครับ บัดกี่ขามันออก ว่ามันสิ ตัวไหนครับ เดี๋ยวก็แป๊บหนึ่งบัดเกี่ยวครับ แต่ว่าน่าจะตัวนี้นะครับตาย มันตายแล้วครับขาด จาก ประสบการณ์ที่เฮ็ดมาครับ บัดจีครับนะครับ ที่มี ไต่กับเทิงครับ คดไต่กับคดเทิง วัดครับ วัดคดไต่ก่อนนี่ คดไต่ก่อนครับ คดไต่มิดซีรีครับ คดเทิงครับ ครับ เทิงยี่สิบแสดงว่าวัดเทิงดีครับ คดไต่ครับ ขาดครับ ชั่วครับขาด พอสิมาซ่อมบ่ครับ แต่ว่าซื้อใหม่ก็มีขายบ่สัว มีขายอยู่ดอกมันสิหายากเลยครับอมมัน อย่างเงี้ยกีบออกครับสองข้าง นะครับ งัดเลยครับนี่ครับออกไปเงี้ยวออกมาครับ พอสิมาหาเบิ่งว่ามันสิขาดจุดใด คันเห็นเร็วก็ อันนี้ครับ เอาที่กอ ลวดๆออกทีละหน่อย หาเบิ่งกันเลยครับ
ครับยามซ่อมเราก็ถอดออกมานะครับ
ครับผม
แล้วก็ โฟกัส ครับ เขาก็หาหยังเคียนเคียนเนาะ หาหยังเคียนเคียนอะไรนี่ครับเห็นแล้วครับ เอามันขาด เป็นขี้เกียจครับนี่ นี่นี่ น้อยนะครับเอา ขีมันต่อครับ บัดกีแล้วก็เกี่ยวไว้ วนกลับไป รอบนึงครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรา ทำการต่อกันก่อนนะครับ ต่อจะเข้าครับ ครับ หลังจากต่อเรียบร้อยครับ โฟกัสครับ ครับต่อเรียบร้อย เรียบร้อยต่อ โฟกัสของเงิน ครับแล้วพอต่อแล้วครับนี่หน่อย เอาหัวแดงบัดจีครับ ต่อแล้วเขาก็นี่ครับ ม้วนกลับครับ สายขวาสายขวา ม้วนขามาฝั่งนี้นะครับ ตึงตึงพอประมาณครับ ม้วนให้เบิดครับ ม้วนทางนี้ทางนี้สิบเทีย ขามาทางนี้สิบเทียนะครับ ใจเย็นครับใจเย็นการ ครับ ครับเดี๋ยวไปม้วนให้มาแล้วครับ จากสิมาประกอบใส่ น้ำมันอีกครับ กวัดเบิ่งคามนะครับที่ได้เท่าไหร่ เอาไปม้วนกันครับ ครับหลังจาก ซ่อมแล้วครับ ประกอบไปนะครับครับตัวมันขาด บัดกีใส่หัวขวานะครับ เอาวัดค้ามครับ ตัวเชิงนี่มันบ่ขาดตัวเชิงเลยตัวเชิงบ่ขาดครับ วัดคาที่จักโอมครับ เก้าจุดสองครับ มาโฟกัส ครับ ต่อแล้วครับ ตัวตัวนี้ครับ ประกอบแล้วครับ สู้เข้าไปครับคลิปล็อกคือเขาครับเอาทาง มาวัดเบื้องคานครับมาจีแล้วครับ เบิ่งครับได้ยัก โอมครับ เก้าจุดสี่ครับ ข้อนี้บ่ตายครับนี่ครับ ข้อประมาณสามครับสามจุดหนึ่งครับพ่อ แสดงว่า ในการครับ เอามาทำการสวมเข้าไปครับ เป็นยังมากไม่ต่อสอดต่อซ้ายเรียบร้อย หลังครับ เฮ้ย เรียนครับเรียนตัวนี้ก่อน จะเมียนครับเรียนตัวนี้ ไปครับไปครับ สายครับ ปึ๊บ ใส่สเก็ตหลังเข้าไปครับ ไว้บ้างครับ เห็นบ้างว่ามัน ภาพมันสิได้บ่ โอ้ยเป็นงานคนเดียวครับ นี่ครับ ได้ครับ เสียบปลั๊กครับ บ้านเสียบเสียบปลั๊ก ปลั๊กเสียบปลั๊ก ถือปลั๊กก่อนเสียบบ่ถือปลั๊กครับ ปลั๊กกล้องครับปลั๊กกล้อง นี่ครับปลั๊กมัน ปลั๊กครับ ประมาณนะครับจึ๊กเลย เบิ่งภาพครับ เต็มจอบ่ มีซีดครับ เนี่ยเสียบกล้องมาครับ จะงามบ่ อุ้ย กล้องครับเสียบกล้อง ติดเต็มจอพอดีวะโอ้น่าจะใช้ได้ครับเดี๋ยวเอียงไปนึงครับ ครับเอียงหน่อยนึงครับหมุนมานะครับให้ล็อก ตรงครับ ใกล้เคียงครับ จะได้ครับ เดี๋ยวปรับโฟกัสลงหน่อยนึงครับ แสงมันจ้าโพด เดี๋ยวไป ประกอบกันครับจะมาลองให้เบิ่งครับ ครับ ครับหลังจากประกอบแล้วครับ เทศครับเสียบปลั๊กครับ
ความคิดเห็นต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ
นะครับ
โดยถ้าหากว่าเราไปดู
เต็มจอพอดีครับล็อกจอแล้ว
ความเห็นของคุณแทนคุณอิสระเนี่ยนะครับ
ไปนะครับ
เพจ บอกว่า
แอล จี
ที่แทนคุณประณามก้าวไกลขีดซ้ำสสกลางไร้สำนึกรับผิดชอบต่อสังคม
อาการภาพมันหดครับภาพมันหด หดนี่ประมาณ นิดนึงครับประมาณนี้ครับ
เป็นตัวอย่างที่เลวสำหรับเยาวชนอันนี้ดูจากในเพจที่เขาขึ้นข้อความนี้เอาไว้นะครับ
ครับ สำหรับคลิปซ่อม อันนี้ครับ
ก็คือเป็นการอธิบายมุมมองต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกรณีของสสต้น
ทีวี แอลจีอีเวนต์นิวครับ การ โยกขาดครับฝากไว้เท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับนาล้อมอิเล็กทรอนิกส์ครับ ครับ สวัสดีครับ